มันไม่ง่ายได้เท่าเดิมฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ ว่ามีความหมายบางอย่าง ขอให้เราได้นึกถึงเวลานี้ อันยอง
ฟังฟัง
เออ เธอ
ฉันฟังไทยรัฐหลายรอบมาก
เออ เธอคือคนที่ขึ้นมาเขาต้องร้องเพลงนะ ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมีคนขอเพลงเธอมีคนขอห้ามใจซิซี่อ่ะ
เธอร้องเลยฉันได้เธอร้องบนรถ
เธอจะปล่อยฉันร้องคนเดียวเหรอ
ฉันฟังเธอได้
อุ้ยเธอฉันเอาเธอขึ้นมาแล้วแล้วแฟนคลับเธอก็ขึ้นมาเต็มเลยอ่ะฉันเกรงใจ
ทำไมเธอยังไม่อาบน้ำนอนก่อน
ก็ ฉันกลับห้องมาแล้วฉันก็มีงานด่วนก็เลยทำงานก่อนแล้วฉันก็แบบเออเพลินก็เลยแบบ คุยกับทุกคนก่อนไง
ฉันเชื่อเธอเลยตอนอยู่บนรถจะหลับจะหลับ
บนรถมาแล้วไงฉันก็เลยแบบเออตื่น
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงก่อน
เออ เดี๋ยวก็คุยพรุ่งนี้ก็ตื่น โอ๊ยแต่ละคนที่ขึ้นมามันเก็บความลับกันเลยเว้ย ไปซะ
ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะถามกันว่าเพลงซิซี่มันทำนองยังไงนะ อ๋อ เรื่องแล้ว พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่าย ห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว ก็เธอนั้นแสนดี และฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรรักอยากจะมัดหัวใจเอาไว้ไม่ให้ไป ไม่ให้หวั่นไหวเมื่อใกล้เธอ โอเค โอเค โอเคเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายใครพิมพ์มาก่อนจะร้องเพลงไหนจะจะไปแหละ งุยอย่ามางุยค่ะไปฟันไปขัดเนาะ จะไปแล้วจะทิ้งทุกคนแหละ แซวเก่ง โอ้ แต่ละ คน ว่าไงไข่มุกอันยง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  มันร้องยังไงอะเพื่อน คือแบบมึงแต่ละเพลงที่มึงเลือกร้องง่ายมากมั้งฮะ เออร้อง ไงอะ โปรดอย่ามองมา หากปล่อยให้เธอ หากปล่อยให้เธอผ่านไปคงไม่ดีแต่ถ้าคอย มันร้องไงอ่ะ อ๋อขอเปิดก่อน อ๋อ โอเค เนี่ย เออ แต่ติดที่ใจของฉันไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันมาหากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอไว้กลัวไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไปรักใครคงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ได้อยากหาย แต่ซีก็ยังไม่ไปแล้วก็ มีนักร้องเข้ามาเรื่อยโอ้ชอบจังเลยนักร้องเขาอยู่กันดึกจังเว้ย สิบนาทีไม่มีอยู่จริง ใช่ไหม ม้วนมาเร็ว ม้วนมาเร็ว โย่ ม้วน
ตกใจ
ม้วนรู้ใช่ไหมว่าใครที่ขึ้นมาจะต้องร้องเพลงหนึ่งเพลง
เวอร์
เร็วร้องให้พี่ฟังท่อนหนึ่งเมื่อกี้ซาร่าก็ขึ้นมาร้องเพลงแล้วหนึ่งเพลง
แป๊บนึงนะพี่ผมเอาหมวกไปนึงสภาพผมแย่มากเลยตอนนี้ผมแบบกดไปไม่ได้คิดอะ
มาเร็ว
แป๊บนึงนะฮะ God damn.
<laughs> God damn จะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่ จะให้ของเธอไว้ก็ไม่เป็นดังใจ สวัสดีค่ะออนทุกคนด้วยนะคะชื่อโจรินโจรินจ้าโจริญ โฟร์อีฟ นะคะอยู่วง โฟร์อีฟ นะคะ ม้วนใส่หมวกพี่ก็จะใส่เป็นเพื่อนอะ
เฮ้ย เฮ้ย
มาเร็ว
พี่ จะให้ผมร้องเพลงอะไรอ่ะ
อยากร้องเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไรเอามาท่อนหนึ่งอยากขายเพลงว่า โอ้ยแต่เนี้ยเนาะเขามาก่อนมัน
ก็
mass แบบ mass เกิน mass แล้วอะเย้ทำอะไรอะดึกดื่นอัดเพลง
Yes bro.
โอ้ อัดเพลงอะไรหยอมิวออน
ไม่บอก ผมบอกไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมมีคนดูเยอะจังเลยอ่ะทำไมต้องมาดูผมสภาพนี้อ่ะถามจริง
เฮ้ยเงี้ยแหละ
โอ้ I I need to go get แบบไปเอาหน้ากากมาดีกว่า
เอ้ย ไม่ต้องแล้วเร็วท่อนเดียวท่อนเดียวแล้วพี่ปล่อยเลยเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์ละเร็ว เพลงอะไรคิดมา
เออ เออหยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหมขอให้เธอหันไปก่อน ที่จะร้องร้องให้หมดใจน้ำตา
แต่ว่า
ช้าลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ โอ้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  เย่ เนี่ย
เฮ้ยไหนไหน โออีฟแล้วร้องเพลง แอตลาสสักเพลงดิไป ก่อนลงก่อน
อ๋อ เออ
เฮ้ยร้องให้ถูกเพลงเว้ยร้องให้ถูกเพลงเว้ย
แค่อยากบอกว่ารักติดที่เขานั้นมาก่อน เขานั้นดูแลเธอดี อย่างที่ฉันทำไม่เคยได้สักที
เร็วจะจบแล้ว
อยาก บอกคิดถึงแต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธออยากฟัง คงไม่มีทางได้บอกแต่ไม่เป็นไรแค่ฉันได้รักเธอไปก็พอแล้ว พอแล้ว
ยังไม่นอนเหรอ นอนเหรอ
ผมจะไม่นอนจนกว่าผมจะอัดให้เสร็จ
เฮ้ยสู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจ
คือผมแต่งเพลงไม่ได้เลยอ่ะช่วงนี้
ทำไม
ฮะ
feel มันไม่ได้
ไม่รู้ I don't know I don't know เลย
แล้ว you อยากแต่งอะไรอะ
คิดไม่
you อยากแต่งเกี่ยวกับแบบเฮ้ยความรักเหรอ you อยากแต่งเกี่ยวกับอะไร
ไม่รู้อ่ะพี่คือแบบนั่นคือปัญหา ผมว่า
คือ อยาก แบบดูก็แค่ออกไปหาประสบการณ์แล้วก็แต่งตามความจริง
เหรอ มันไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ออกดิช่วงเนี้ย
เด้
ไม่เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อน แป๊บนึง มันไม่ค่อยได้ออกไปแบบ ทำอะไรมากอะมันเป็นแบบรูทีนเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืมก็เขียนเกี่ยวกับชีวิตที่น่าเบื่อของมิวออน อยากต้องการใครสักคนมาทำให้ชีวิตมันแบบ
มันมีแล้วไงพี่มันมีเพลงนั้นแล้วโปรดส่งใครมารักฉัน
โอ้ยอย่าทำให้มันเศร้าดิก็เป็นเพลงแบบ แบบคึกหน่อยเป็นเพลงที่แบบมีเดียมขึ้นมาหรือไม่ก็เป็นเพลงเร็วอะไรเงี้ยมันต้องเพลงช้าไม่ต้องเพลงเศร้า ให้มันแบบเป็นชีวิตที่น่าเบื่อที่มันไม่ได้เศร้าแค่ต้องการให้มันมีสีสันกว่านี้อะไรเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม
เย้
รอพี่รอฟังนะมิออน
โอเคครับ ก็นะครับผมไม่รบกวนแล้ว
เออพี่จะไปแล้วเหมือนกันบ๊ายบาย โอเค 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 จะไปแหละ จะไปจริงๆแล้วเพราะว่าเกินมาสิบนาทีแล้ว โอเค ไปเละ บ๊ายบายโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้ว่ารักเธอมันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็น คู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสัก ครั้ง ฝันดีค่ะทุกคน